อาศิรวาทเอกองค์พระทรงศรี ด้วยสำนึกพระบารมีแผ่ไพศาล ปกเกล้าคุ้มไทยให้ยืนนาน พระปณิธานโอบเอื้อเพื่อปวงชน ลุ12 สิงหาสุภวาระ เฉลิมพระชนพรรษาสถาผล น้อมถวายพระพรชัยมงคล สิริดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางอมรวรรณช่วงเพชรจินดา แรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัดตรัง